สู้สู้
เราต้อง ไปด้วยกันด้วยความรักและสนิทสนม ช่วยกันต่อสู้เพื่อประเทศชาติ
ในหลวงสู้สู้
วันนี้ไปยืนถือป้าย ยืนถือป้ายที่ข้างขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เขาไปยืนถือป้ายที่ท่ามกลางผู้ประท้วง
ใช่ไหม
ทรงพระเจริญครับ
คนนี้ คนนี้ไปชูป้ายอยู่ท่ามกลาง
ทรงพระเจริญ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทรงพระเจริญครับ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
ทรงพระเจริญครับ
คนเดียวถือป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากขอบใจ
เก่งมาก
ทรงพระเจริญครับ
มาก
รักในหลวงมากๆทรงพระเจริญ
ใจครับ
ใจมาก
โอ้ย
ใจ
เป็นบุญของผมมากครับ
ขอบใจ
ทรงพระเจริญ หาที่สุดไม่ได้
เราก็ปลื้มใจที่คุณทำมากขอบคุณมาก
กล้ามากขอบใจมาก
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ